จอเจริญสุขจงสวิ
สามสองหนึ่งไป
จอเจริญสุขไป
ไปลูกไป
การเดินทางยังดีเหมือนเดิม
เมื่อวานนี่จอดไปเมื่อวาน
ที่นี่เลย มันเหมือดมันเหมือดครับมันเหมือด
ลากลากหางกันไปเลยบ่ต้องหวนนั่น ลากออกไป
ขออนุญาตขออนุญาต
ลากไปลากไป
ขออนุญาตอวยกล่องครับ
สมควรแก่เวลาแล้วทิพย์
สมควรแล้วแก่เวลา แก่เวลาฟังห่างเลย นอน เบา วางห่างแล้วท่าน
เบาเลย
วางแล้วเบาเลย
ได้เล่นอึ้งใครวะนี่ เล่นเนาะ
เล่นแล้ว